ก่อนอื่นนะฮะไม้พลองเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์นะครับไม้พลองเราสามารถใช้เป็นท่อแป๊บนะครับท่อ PVC นะครับขนาดไม่เกิน 1.5 นิ้วนะฮะส่วนความยาวของไม้พลองนะครับความก็คือเวลาเราเอื้อมมือไปสุดนะครับ เอื้อมมือแขนเราสุดเนี่ยมันจะพอดีกับมือเรานะครับที่เรากางแขนออกไปนะสุดพอดีส่วนการออกกำลังกายเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ มีหลัก และขั้นตอนในการออกกำลังกายนะครับขั้นตอนที่1ก็คือการ warm up นะฮะขั้นตอนที่2ก็คือการ work out คือการออกกำลังกายจริงๆขั้นตอนที่3นะครับที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคือการ cool down นะครับหรือว่าการผ่อนคลายนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการอบอุ่นร่างกายนะครับก่อนที่เราจะเริ่มฝึกไม้พลองนะฮะ ไม่ควรนะครับกั้นลมหายใจนะครับ2ครับท่านี้นะครับช่วยบริหารนะครับหัวไหล่นะ3นะครับ4กางแขนนะฮะ หุบ ยืดอกนะครับหงายฝ่ามือตอนที่เราดึงแขนไปหงายฝ่ามือ นะครับสลับแขนนะครับบนล่างนะครับ ไปทางขวาและซ้ายนะครับบิดลำตัว บิดตัว นับในใจนะครับ หรือจะเปล่งเสียงนับออกมาก็ได้นะครับท่านี้นะครับจะช่วยยืดนะครับกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวด้านข้างนะครับบริเวณลำตัวด้านข้างนะครับ บริเวณลำตัวด้านข้าง ขวาซ้าย เหยียดแขนไปสลับ นะ แขนสลับ ค่อยๆก้มตัว ขาตึงไว้นะครับ แล้วก็ดึงกลับมาตรงกลาง แล้วก็แตะสลับ เหลียวมองขึ้นด้านบน ท่า knee up นะครับยกเข่าขึ้นมานะครับ หายใจออก ลดลง นะครับหายใจเข้า สลับ ยกแขนขึ้น หายใจเข้านะครับเหนือศีรษะนะครับ สายตามองตรง แล้วก็ลดแขนลงมา หายใจออก หายใจเข้าครับ ท่าที่หนึ่งนะเป็นท่าที่เรา ยืดแขนครับยืดช่วงไหล่นะครับไปท่าที่สองนะครับคล้ายๆกันครับยกแขนขึ้น เราจะยืดตัวไปด้านข้างนะฮะเอียงไปนะครับ เรากลับคืนมา ซ้ายขวานะครับสลับไป กลับคืนมา ท่าบิดลำตัวนะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับการจับนะฮะเอามาไว้บนบ่าก็ได้นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับพับตัวไปข้างหน้า นะครับ นี้นะครับ ต่อไป ก้มลงนะฮะต่อเนื่องครับบิดตัว กดไม้ลงจนกระทั่งไม้อยู่ตั้งฉากกับพื้นนะครับดึงกลับมา แล้วก็บิดตัวไปอีกด้านหนึ่ง ตอนแรกก็อาจจะทำค้างไว้นะฮะ ประมาณ5วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะ มาบริหารนะช่วงแขนนะครับ หัวไหล่นะเป็นท่าว่ายน้ำฟรีสไตล์นะครับหมุนแขนนะครับหมุนแขนนะฮะ หมุนแขน นะครับ ท่าที่เราบริหาร ข้อไหล่นะครับโดยการยกแขนขึ้น แล้วก็ค่อยๆลดลงมาดูซิว่าทำได้ไหมหงายมือ ลดลงมาจนกระทั่งได้ต่ำสุดนะเยี่ยมมากค่อยๆดึงกลับมานะครับ ยืนแยกเท้าออกความกว้างนะครับประมาณช่วงไหล่นะให้เข่ากับปลายเท้านะครับอยู่ในทิศทาง เป็นเส้นตรงเดียวกับเข่านะฮะแล้วก็ค่อยๆย่อตัวลงนะครับย่อตัวลง ผมจะทำด้านข้างให้ดูนะครับ ย่อตัวลงนะฮะ ค้างไว้ก่อนครับประมาณ5วินาทีนะฮะ นับในใจ1 2 3 4 5นะครับ ขึ้นมานะฮะ ข้อควรระวังในท่านี้นะครับถ้าเราทำถูกต้องนะครับ มันก็จะเป็นการบริหารข้อเข่าเรานะให้แข็งแรงนะก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการข้อเข่าเริ่มจะเสื่อมแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยชะลอนะให้ข้อเข่าไม่เสื่อมได้ง่ายนะครับ ขึ้นมานะครับ จับกว้างประมาณช่วงไหล่นะครับเราจะค่อยๆ เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับแล้วดึงลดลงมา ข้อศอกเราจะอยู่ประมาณ งอประมาณ ตั้งฉากนะครับแล้วก็ดันขึ้น เหยียดขึ้นไป ลดลงนะฮะ จังหวะที่เรายกดันขึ้นไปนะครับให้เราหายใจออกนะลองดูนะครับดันขึ้นหายใจออก ลดลงมา หายใจเข้าดันขึ้น หายใจออกจะไม่ง่ายครับเวลาเราออกแรงยกต้านกับน้ำหนักนะครับให้เรา ออกแรงนะครับ หายใจออกนะครับ แล้วก็ผ่อนแรงให้เราหายใจเข้านะครับ ดันขึ้นไปจนสุดนะครับลดลงมานะครับ แล้วก็ขึ้น เป็นท่า บริหารต้นแขนด้านหน้านะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อไบเซปนะฮะต้นแขนด้านหน้าจับกว้างประมาณช่วงไหล่นะครับ ข้อศอกเราจะไม่ชิดลำตัวอย่างนี้นะห่างจากลำตัวเล็กน้อย แล้วก็ยื่นแขนไปด้านหน้านิดนึงนะครับยกแขนขึ้นมาพับมานะครับเลยมุม90องศามานิดนึงแล้วค่อยๆเหยียดปล่อยแขน ลงให้สุดนะครับ ขึ้น จังหวะยกขึ้นหายใจออกนะครับ ช่วงนี้หายใจเข้าหายใจออกนะครับ หายใจออก หายใจออกพับข้อศอกนะครับพับข้อศอก กดข้อศอกลงมานะครับ ท่านี้จะช่วยยืดบริเวณต้นแขนด้านหลังนะครับผ่อนคลาย ต่อไปยืดหัวไหล่นะครับแขนขวาพาดไปทางซ้ายแล้วก็มือซ้ายครับล็อก สลับข้างนะครับ หายใจเข้าลึกๆเอนตัวไปด้านหลังนะครับอาจจะใช้ไม้พลองหรือว่ามือเปล่าก็ได้นะครับ แล้วค่อยๆก้มตัวไป ไปข้างหน้าเหยียดยืดก้มตัวไป วางมือไว้ด้านหลังนะครับยืดลำตัวยืดอกครับ เงยหน้าขึ้น โอเค หมุนหัวไหล่ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็จบนะขั้นตอน ฝึกออกกำลังกายด้วยไม้พลองนะหวังว่าการสอนในครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ